สู้พี่ขวัญสู้
โต๊ะ
สู้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไหวแล้วไหวแล้วโอ้ ย
เก่งมาก
ตัวพ่อแล้ว
อาจารย์อาจารย์เชิญท่านมาเลย
เอาเอา
เบี่ยงนิดนึงเขาเวียนเขาบอกว่าสั่งหลาย
ประสานกันหน่อยประสานกันหน่อย ต้องถอยก่อนนะครับ
โอเค ครับ
เสียดายคลิปสั้นไว้ด้วย
หนึ่งสองสาม
พี่เหมาอยากฟันคอโฟสใช่ค่ะ <laughs> ควาน เอ ไอ ค่ะแม่พาโอค่ะ
ท่านขยับตรงกลางทางทางทางนี้
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ไอ้หนุ่มหันหน้ามา อนุ่ม ลุงโอ้ยหูเนาะ
<laughs> เก่งที่สุดค่ะ อย่าหัวเราะนะเดี๋ยวบาป
อ่าถอย
หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆนะคะไหลเรื่อยๆนะคะ
เอา เลิศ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 
โอเค
โอ้โห
อ่าชี้ ชี้เฉียงนิดหนึ่งชี้เฉียงอีกนิดหนึ่งเฉียง
เออ
อ่า เฉียงตัดไปด้านนู้นนิดหนึ่งโอเคอ่า
สวยงามค่ะ สวยงาม ติดต่องานได้นะคะ เจ้าภาพจ๋า <laughs> พระเอกตกงาน
อ่า
ครับโอเค
โอเค ยอด อาจารย์ ครับร้อย
ควงหน่อยควงหน่อย
อ้าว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 
โอ้ ถ่ายไว้กับรองแม่ทัพค่ะ เอาละงาม งานมาแน่ๆ สาธุค่ะ ขอให้งานมานะคะ